ใหญ่วี
ฮันเทศฮันเทศ
โอเคครับ มาบ้านใหญ่แล้ว ซ้ายขวาวะ อยู่ซ้าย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 
อ่าเขาอยู่ซ้ายครับไปเร็วเราข้ามโซนปะเราข้ามโซน
ไป วิ่งวิ่งวิ่ง
ที่เขาตามผมอะ
ตามผมผมเลยผมบอกห้าเครื่องไปผมอะจัดไป
ว่าทื่อบ้านใหญ่อยู่ครับ
มีรุนไหมวะ ไม่มีรุนไม่มีรุน
โอเคโอเค คุณน้ามาเขามาเขามาเดี๋ยวผมฉีกให้
ไม่เขาหน้าคนปั่นไม่ได้หรอกวิ่งคู่เลย เดี๋ยวก็รู้เอาใคร เอาคุณเอาคุณ ชัดเจนว่าเอาคุณ
คุณน้ำกลับมาเครื่องเดิมเร็วกลับมาเครื่องเดิมแมวแมวแมว เดี๋ยวผมไปปั่นบ้านใหญ่ครับ ไล่เพื่อนอยู่ฝั่งฝั่งตรงไอ้ด้านขวาของคุณน้ำนะ
ได้ได้ได้
ปั่นอยู่กลางบ้านใหญ่ สวยสวย
อุ้ย
แต่ผมไม่เห็นยกขวานเลยนะไม่แน่ใจว่าขวานแดงหรือเปล่า
เพื่อนเพื่อนพับไม้ไปแล้วนะแผ่นหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเค
เป็นผมผมก็พับ ผีเก็บขวานอยู่ใช่ไหมใช่ใช่แล้วไงต่อ อ่าเพื่อนหลงผีผีหลงเพื่อนเออผีหลงเพื่อนถูกแล้วผีหลงเพื่อน
ฮะ โอเค
<laughs> พูดอะไรของคุณเนี่ย ผีหลงเพื่อนไปแล้วผีหลงเพื่อนไปแล้วตอนนี้ผีไม่อยู่กับใครนะไม่อยู่ไม่อยู่กับเพื่อนไม่อยู่กับผมด้วย
โอเคโอเคผมปั่นอยู่กลางบ้านใหญ่นะ
ระวังระวัง ผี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 หาเพื่อนอยู่ผีไม่เจอใครเลย ผีอยู่อ่าผีอยู่เอ่อเพื่อนอยู่ฝั่งอ่ามีคนอยู่ฝั่งคุณสองคนนะเพื่อนอยู่ฝั่งถูกแล้วถูกแล้ว ผมยังไม่ปั่นนะผียังวนบ้านบ้านเล็กอยู่
โอเคโอเค
เฮ้ยผีวนยับเลยอ่ะผมไม่กล้าปั่นเอาตรงๆ
เฮ้ยเขาเขาไล่เพื่อนอยู่ครับเขาไล่เพื่อนอยู่
เยอะ เจ้าข้อเด็ดเหรอวะ เอากูปั่นเลยละกัน
ตะกี้ยกยกขวาแล้วเห็นแล้วน่าจะเห็นเพื่อนคนหนึ่ง เออธนา
ไม่แดงไม่แดงลูกตอนนี้ลูกแค่นี้ไม่แดงพอละ
โอเคโอเค
ยกจริงยกจริง ผมรอช่วยเพื่อนผมรอช่วยเพื่อน
โอ้โหอย่างนี้น่าจะหมดกำลังแน่เลยผมว่า
มันจุกนานมากเลยนะพับไม้ไปสองแผ่นเป็นผมผมคิดว่านาน เพราะว่าผมเนี่ยผมมันตั้งแต่ปั่นเครื่องแรกกับคุณผมยังไม่ทำอะไรเลยผมเลยวิ่งเลยวิ่งไวเลย รอบนี้ผมใส่บอลโล่มา ผมรออยู่วิวงศาคณาญาติว่ะสวย
เฮ้ยเพื่อนมีเพื่อนมี perk นี้ด้วยผมโคตรชอบเลย
วงศาคณาญาติ
เออ ไปทางคุณอ่ะไปทางคุณอ่ะคุณอ้ามสองคนเลยสองคนเลยระวังเจอ
เดี๋ยว ไม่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 เห็นไม่เห็นแอบอยู่
โอเคโอเค ผมปั่นให้อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามเลย
เพื่อน ข้อเด็ดมันจะช่วยเหรอวะ
ไม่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 เพื่อนฉีกเพื่อนฉีกคุณน้ำเนียนเลยคุณน้ำเนียนก่อน รอช่วยคุณน้ำรอช่วยเลย
ได้ช่วยได้ช่วยได้มันมันไม่ได้ไปไกลมากแต่ช่วยได้อยู่ ติดบอลโล่เพื่อนไปเพื่อน เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีหมดกำลังไม่มีหมดกำลัง
สวยสวยสวย
ไม่มีแต่ผมแตกแต่ผมแตก
ไม่เป็นไรสวยแล้วครับสวยแล้ว
บอลโล่ไทม์ ผม จะจะเป็นหมอไม่ได้วะ มีคนรอช่วยอยู่ไม่รู้คนรอช่วยจะเห็นเปล่า ผมคิดว่าไม่น่ามีกินไม่ไม่ไม่น่ามีเก็บขวัญไวคิดว่าไม่น่ามีนะ เปิดเปิดตู้ช้า ที่อ่าเพื่อนเจอไอคนจะช่วยเจอ อ๋ออีกคนมีฮิวเหรอวะคือกล่องพยาบาลมาใช่ไหมจำไม่ได้วะ
ไอ้เพื่อนเราช่วยไหมครับมีเพื่อนเราช่วยไหม
ไม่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 มีไม่มี
เฮ้ยไม่มีเหรอ
ใช่เพราะว่าอีกคนอีกคนปั่นอีกคนไอคนที่จะช่วยตอนแรกคอเด็ดอ่ะเจอตอนนี้ผีอยู่กลางแมปแล้วคุณผีอยู่แถวกลางแมปเพื่อนกับคุณใกล้กันมากเลยนะมีคนช่วยแล้วคุณวิ่งมาจากไกลเลยมีแล้ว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 
ผมวิ่งอยู่ทางเนี้ยเราช่วยแล้วใช่ไหม
ปั่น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 มาเล็กกันเพื่อนปั่นมาเล็กกันมีแทงหลังอยู่ ปั่นเลยปั่นเลยปั่นโอ้ปั่นได้สามคนสวยปั่นเลยเพื่อน ไม้กำแมป ไม่รู้นะแต่ไม้ตรงบ้านเล็กไปแล้วสามแผ่นหมดละ ไอ้ตรงนั้นไม่มีไม้แล้วคุณเพื่อนใช้แล้ว
มีแผ่นหนึ่งคุณน้ำหน้าผมเลยผมไม่
มีเหรอเมื่อกี้ผมวนมันผมไม่มีอ่ะ
มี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  อยู่หน้าผมเลย
อุ้ยกูไปก่อนละกัน กูไปก่อนละกัน ผีเป็นดิ่งมาเลย ผมมีบอลโล่คนเพื่อนก็เอ้าเพื่อนมีบอลโล่บอกวะตอนแล้วเพื่อนมีบอลโล่ไหมจำไม่ได้ว่ะคนนี้ไอ้ลำออนเนี่ย ตามผมมาตามเพื่อนวะ
มีคนมาช่วยแล้วครับ
ผม โอเค
killer กลับมา
ผม ได้อยู่อ่ะไม่มีหมดกำลังสบาย เฮ้ยเครื่องแรงมากคุณ คุณพยายามครบไปเลยครบยาวๆเลยคุณ คุณลุกดีๆนะจังหวะดีๆหน่อย คุณน่าต้องใช้ลุกเองหรือเปล่า เครื่องเสร็จเครื่องเสร็จเครื่องเสร็จ ผมเปิดตู้เลย แล้วบอกให้เก้าเก้าก่อนนะคุณเอาไงดีอ่าฮิวฮิวฮิว
ผมลุกเองได้ผมลุกเองได้
เอาเอา ไม่เป็นไร
เฮ้ยประตูอยู่นี่วะ
โอ้ยเฮีย อยู่อยู่ฝั่งผมอะ
ผมเปิดประตูอยู่
ได้ได้ได้
โอเค
เพื่อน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 อยู่ประตูผมเพื่อนอะเพื่อนไอ้ลำลำออนอะอยู่ประตูผม
โอเคอีกคนหนึ่งอยู่กลาง map ครับ killer ไล่อยู่
โนวันเปล่าวะแต่ผมมีบอลโล่ เปิดตู้อยู่ เพิ่งเปิด
เปิดเสร็จละเก้าเก้า
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิด นี่ เครื่องตัวนี้จุ๊กอ้าวไม่มีโนวะไม่ขวานเล็กคุณไม่รู้มีมีหรือเปล่าผมเห็นบนขวานเล็ก เพื่อนคนนี้มีท่าไหนบอกวะประตูเสร็จเก้าเก้าอยู่
เอาไปรอบล็อกเพื่อนครับไป อยู่ตรงกลาง map อะตรงเดินไปประตูแล้วมั้งครับ
เฮ้ยเปิดเลยละกัน
เปิดได้เปิดได้
เปิดแล้ว แล้วอยู่ไหน เฮ้ยผมผมต้องไปว่ะ เฮ้ยไม่นะ
ได้ปะ
ไม่รู้ได้โอ้โหคือเกือบแล้วคอเด็ดบังให้คอเด็ดบังให้
ไม่
เกือบแล้ว โอ้เพื่อนเขาจูเข้มมากเลยนะ สุดยอด ทำไมตายที่แล้วเราเราตายกันวะอ๋อ โนวันนะเออโอเค